วันนี้แวะมาทำธุระขากลับเดินออกมา ผ่านบันไดแล้วมองเห็นคนเขาแบกน้ำดื่มครับขึ้นไปทาน ซึ่งลองแอบเช็คราคาดูครับ ที่เขาแบกขึ้นไปเนี่ยลิตรละเจ็ดบาท ไอเดียก็เลยเกิดขึ้นมาเลยครับว่าเฮ้ย แล้วทำไมเราไม่เสนอเครื่องกรองน้ำ eSpring ในตู้กดน้ำเย็นในแบบที่พวกเราถนัดล่ะ เพราะว่า eSpring ในตู้กดน้ำเย็นนะครับ ถ้านับปริมาณน้ำราคาน้ำต่อลิตรนะครับ ลิตรแล้วก็ไม่ถึงสองบาท นั่นหมายความว่าเขาจะประหยัดไปครับ ลิตรละห้าบาท ถ้าเขาบริโภคสิบลิตรต่อวันครับ เขาประหยัดไปวันละห้าสิบบาทนะครับ ถ้าเขาใช้ร้อยลิตร ประหยัดไปห้าร้อยครับ ถ้าหลายๆวันเข้าหลายๆเดือนเข้า ใช้เป็นพันลิตร ประหยัดไป ห้าพัน ใช้เป็นปีเป็นหมื่นลิตรนะครับ ประหยัดไป ห้าหมื่น บาท นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าติดเครื่องกรองน้ำ eSpring ด้วยการใช้หลอดที่มีคุณภาพสูงครับ เขาประหยัดกว่าคุ้มค่ากว่า และนี่เป็นตัวอย่างครับที่ผมจะชวนให้เราคิด โอกาสหรือการประสบความสำเร็จครับมีอยู่สามเรื่องด้วยกัน หนึ่ง ที่จะต้องมีก็คือมองให้เห็นโอกาสเสมอครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องมองอุปสรรคครับ ชีวิตของคนเรามีอุปสรรคอยู่แล้ว เราไม่ต้องมองอุปสรรคเข้ามาเองครับ เราไม่ต้องหาเดี๋ยวมันก็มาเจอเราครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรมองคือมองให้เห็นโอกาสตลอดเวลาครับ ข้อสองครับ เปลี่ยน connection ให้เป็นทรัพย์สิน จริงๆแล้วเรามีคนรู้จักเรามี connection มากมายครับ สิ่งเหล่านี้สามารถเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินได้ ถ้าเราไม่ใช้คนอื่นก็เอาทรัพย์สินนี้ของเราไปใช้อยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นคนสำเร็จครับจะมองหาโอกาสแล้วก็เปลี่ยน connection เป็นทรัพย์สิน ส่วนข้อที่สามครับสำคัญที่สุดครับ มีข้อหนึ่งมีข้อสองไม่สำคัญเลยครับ ถ้าขาดข้อสาม ใจถึงถึงครับ ใจถึงถึงคิดว่าเราทำได้เป็นไปได้ครับ เรามองหาโอกาสให้เจอ เราใช้ connection และเราก็ใจถึงลงมือทำครับ หลายครั้งครับที่เราใจไม่ถึงครับ เรามีไอเดียแต่เราใจไม่ถึง เราก็ขาดการลงมือทำ ซึ่งการลงมือทำเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ปีบัญชีนี้นะครับ อยากให้พวกเราทุกๆคนนะครับ มีอยู่สามสิ่งด้วยกัน หนึ่ง มองให้เจอโอกาสเสมอ สอง เปลี่ยน connection ที่มีให้เป็นทรัพย์สิน และ สาม ใจถึงถึง แล้วประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับ ทำได้ครับ